แล้วก็พอดีตกงานครับ
เลย
ก็เลยไม่มีรายได้จริงๆผมเล่นให้กับศิลปินเลยวันหนึ่งครับเห็นมอเตอร์ไซค์เด็กๆมานั่งกันซ้อน3ซ้อน4ใช่ปะทีแรกเลยอ่ะ ทำตัวเดียวแล้วมันขาดกัน แล้วก็ไปเล่นที่โกลกมีพวกมาเลชอบมาก็ชวนไปเล่นที่มาเลกัน
นี่นะ
ครับผมไม่ว่า
โอเด้เพื่อนเอ่ยคือดังเคยกันนั่งสังสรรค์กันจักบางในเวลา ว่างๆมาแกล้มร่วมกันบรรยากาศอยู่มาหลายคนมาทั้งเล่นลมเย็นๆได้พักทานเราเด็ดๆอยู่บ้านของแกล้มอยู่ทงนา ล้อเลียนตามแคมน้ำแคมน้องก็มีของกินเป็นอาหารหอยปากนั่นละโตการมันเป็นโตมาการโตในนามันเป็นโตมาการโตในนา จับขึ้นมาใส่กระตาเต็มหา มาซอยกันปาบมากินหอยอัปปีแล้วก็ยังแถมเป็นของแกล้มอย่างดีมันแซ่บอีหลีหอยจีแกล้มเรา ตะเว้นคอยบายฟ้าเป็นลายดอกสอนลำกลอนสอนแอวลำใส่แขนดอกสอยสาวหน่อยนั่งน้ำทำหน้าที่จีหอยและขย้อยมายินมาเสิร์ฟที่ที่มีหอยจีอ่อนหอนมาปอดนั่งเฮียงฟังสำเนียงเสียงเพลงบ้านนา มวนแท่นาเฮฮาสุขสันต์หอยปากพ่วงแก้มเราเข้ากัน ทั้งแสบทั้งมันก้อยซอยหอยจีทั้งแสบทั้งมันก้อยซอยหอยจี เรื่องสุราคนยินมาจักหน่อยตะเว้นคำคอยเฮาก็ถอยเลิกลาเมื่อหน้ามีโอกาสดีจะมาบ่ลืมแก้วตาน้องคนดี จีหอย จีหอยจีหอยเอ้า ตะเวนคลอยบ่ายฟ้าเป็นลายดอกสอนลำกลอนฟอนแอลลำใส่แคนดอกสอยสาวหน่อยนั่งน้ำทำหน้าที่ที่หอยและไทยน้อยมายินบินมาเสิร์ฟที่ที่มีหอยจีฮอนฮอนมาก่อนนั่งเฮียงฟังสำเนียงเสียงเพลงบ้านนา มวนแท่นาเฮฮาสุขสันต์หอยปากพ่วงแก้มเราเข้ากัน ทั้งแซ่บทั้งมันก้อยซอยหอยจีทั้งแซ่บทั้งมันก้อยซอยหอยจี เรื่องสุราก็ยินมาจักหน่อยตะเวนคำคอยเฮาก็ถอยเลิกรามือหน้ามีโอกาสดีจะมาบ่ลืมแก้วตาน้องคนดี จีหอย
ต้องพิมพ์รายละเอียดนะครับผมก็ไม่ค่อยจะทราบ เดี๋ยวนะครับขออนุญาตก่อนนะครับคุณนะครับ เชิญเลยครับท่านใดจะถ่ายรูปครับเชิญเลย มาไปได้ไปได้ ผมเป็นที่ครับจริงๆผมเป็นนักดนตรีไม่อันนี้ ผมเพิ่งทำมาไม่นานนะครับสักได้สักเดือนนึง สุดถนนมันจะเป็นสามแยกเขาเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายธานี อ๋อคนลังอะไรเนี่ย ร้านแพงผม200 กว่า ค่ะ คิดว่าแล้วจะเช่าหรือเช่าพอมาจะโชว์ก็เลย ครับผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่านนั่นก็มันมาจากมั่วๆไปฮะทำไปลองผิดลองถูกไปมันมาโดยบังเอิญมากกว่า
เป้าหมายอีกต้องหาเป้าหมายว่า
ในข้างหน้าแต่ผมก็มันทำ ได้ทำไมผมไม่โชว์ให้คนใต้ก่อนแล้วถ้าเกิดเราจะ
ก้อยซอย มือหน้ามีโอกาสดีจะมา ลืมแก้วตาน้องคนดี
ภูเขาไฟไปแล้ว อะไรนะวิ่งมาลงลืมจำไหลเลยมหาสารคาม219
จบแล้วครับผมการแสดงคืนนี้3 ชั่วโมงครึ่งแล้วครับ
แล้วนะคะมหาสารคามนะคะขอบคุณค่ะ บอกไว้ด้วยแล้วกันนะคะสำหรับรถจักรยานยนต์สุดนี้เลยกับรถจักรยานยนต์ซูซูกิที่นี่ที่เดียวเท่านั้นกับบริษัทโตโต้ซูซูกินะคะกับที่มาที่หรือว่าที่รถยกค่ะ500 บาทนะคะก็จะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า และในวันออกรถในประเทศเขาแจกให้คุณอีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว ใจในวันนี้สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เรายังจะมีเจ้าหน้าที่ที่จะมา
เป็นกำลังใจได้เชิญเลยนะครับ
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้การติดตามรับฟังและก็มาร่วมสนุกกันนะคะต้องขอตัวลาไปค่ะ